ค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เรื่องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นค่ะ เด็กๆ คะ การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่น ใช้หลักการเดียวกับการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อย และการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันค่ะ อันดับแรกให้เด็กๆดูว่าจำนวนนั้นอยู่ระหว่างจำนวนเต็มหมื่นใดกับจำนวนเต็มหมื่นใดค่ะ ค่ะ หลักการข้อที่สองคือให้เด็กๆนะคะพิจารณาตัวเลขในหลักพันค่ะ การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่น พิจารณาตัวเลขในหลักพัน ถ้าหลักพันมีเลขโดดคือ ศูนย์ถึงสี่ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของจำนวนนั้น จะเป็นจำนวนเต็มหมื่นที่น้อยกว่านะคะ แต่ถ้าหลักพันมีเลขโดดคือ ห้าถึงเก้า ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของจำนวนนั้น จะเป็นจำนวนเต็มหมื่นที่มากกว่านะคะ